หาย
สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ รายการคุยท้ายข่าวของเราพบกันเช่นเคยนะคะวันนี้ก็เป็นวันอังคารที่
ครับ วันอังคารที่
สี่
สี่ กันยายนแล้วแป๊บเดียวเอง
อ่าค่ะสองพันห้าร้อย 55 ก็ถือว่าเป็น
เข้าสู่เดือนกันยากันแล้ว
เดือนกันยาต้นเดือน แต่เป็นเดือนสิ้นปีงบประมาณ
อ๋อ ใช่
อ่า
หลาย ๆ หน่วยงาน รวมทั้ง สวท.
โหเร่งกันเร่งรีบกันมากเลย
นั่นเอง เร่งกันใช่ครับ ครับ
แต่ไม่ใช่ว่า อ่า เราจะมาเร่งรีบในเรื่องของการใช้งบประมาณนะ
หมายถึงเร่งสรุปงานเนาะ
เรื่องสรุปงานแล้วก็งบประมาณก็ต้องใช่
ครับๆ สรุปงานส่ง ครับ
เพราะว่า อ่า อย่างการเงินเนี่ยเขาจะต้องให้เรียบร้อยนะ ไม่น้อยกว่าวันที่สิบนะเขาจะต้องเร่งสรุปกว่าจะเสร็จเรียบร้อยในหน่วยงานเสนอไปอีกกว่าจะส่งเข้าถึงส่วนกลาง
อา ครับ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็ขอเป็นกำลังใจ
ค่ะ
ให้ กับหน่วยงานทุกๆหน่วยงานเลย
หน่วยงานทุกๆหน่วยงานในการทำงาน
ที่กำลังสรุปงานกันอยู่ในช่วงนี้นั่นเอง
ค่ะ เราก็ไม่ว่ากันนะคะช่วงนี้แล้วก็หลายๆหน่วยงานก็เป็นสิ้นปีแล้วที่ยังมีเงินคงยอดคงเหลืออยู่
ครับ
แล้วก็ที่จะไปประชุมศึกษาดูงานบ้างก็เป็นเป็นปกติ
อืม อ๋อครับ
แล้วก็หลายๆหน่วยงานก็มีเรื่องของการเกษียณอายุราชการด้วยในเดือนนี้
อ๋อใช่ ครับ
มันก็จำเป็นต้องใช้งบประมาณในการเดินทางไปอีก
อืม ๆ ครับ
นะคะ จัดในจังหวัดแล้วยังจะต้องเข้าไปจัดในเขตในส่วนกลางนะ มันกันเป็นเรื่องปกตินะคะ ของที่ธรรมเนียมเขาเคยปฏิบัติมาถามว่าไม่ทำได้ไหมก็ได้นะคะ
ครับ
ไม่ทำก็ได้ แต่คนที่ทำผ่านผ่านมากะเขาได้ทำแต่คนรุ่นใหม่ไม่ได้ทำความรู้สึกก็จะเกิดนะน้องโอ
อืม อาครับ
ถามว่าเกิดไหม ถ้าเป็นน้องโอนะถึงเวลาหนึ่งจะเกิดไหมว่าเอ๊ะทีของคนโน้นคนนี้ที่ผ่านมา
หมายถึงการจัดงานเกษียณเนี่ยเหรอครับ?
จัดกันหมดเลยการจัดงานเออแล้วทีมาถึงกลุ่มเราบ้างทำไมไม่มีการจัด
อืม
เพราะทุกคนนี่เขาก็บอกว่าจิตใจมันเป็นเรื่องของละเอียดอ่อน
ก็ ครับ อืม
ก็มีบ้าง จะให้เขาเขาเข้าใจว่าโอ้ยมันไม่จำเป็นหรอก
ครับ
คุณไม่ได้อยู่ในวาระนั้น คุณก็ต้องคิดอย่างนั้นนะน้องโอคือเป็นวาระสุดท้ายจากที่เขาทำงานมาจนเกษียณอายุราชการน่ะ
อืม ครับ โอ้ บางท่านยี่สิบปีสามสิบปี
มันครั้งหนึ่งในชีวิตของเขา
ครับ
ใช่
ครับ
ยิ่งคนที่ไม่มีโอกาสได้เป็นผู้บริหารนะวันสำคัญสำคัญอะไรแทบจะไม่ค่อยมี แล้วไม่มีโอกาสได้ไป
อืม
แล้วก็จะมีอยู่ก็แค่สุดท้ายของชีวิต เท่านั้นเองที่จะได้รับเกียรติอันทรงเกียรติตรงนี้ถือว่าได้รับเกียรติเลยนะ
อืม ใช่ครับ
อืมวันนี้พี่ขอคุยหน่อยน้องโอ โอวันนี้ที่วิ่งกระหืดกระหอบมาเนี่ยนะโอวันนี้ใส่เสื้อคอตรงนี้เป็นต่างประเทศนะเนี่ย
เรื่องอะไรเอ่ย? ครับ เอ๊ะ เสื้อตรากรมประชาสัมพันธ์หรือเปล่าครับ?
ใช่เดี๋ยวนี้พี่
เสื้อเสื้องานอะไรครับ?
นี่นี่พี่เป็นของสื่อนักประชาสัมพันธ์ของอาสาสมัครเครือข่ายของกรมประชาสัมพันธ์นะ
อ๋อ กรมประชาสัมพันธ์ อ๋อ
ของประเทศไทยนะน้องโอไม่ใช่ธรรมดา
นี่ ได้ได้จาก
นะ
งานอะไรมาครับพี่หมอ
อันนี้ก็ของโครงการที่ของประชาสัมพันธ์จังหวัดเขาจัดไง
อ๋อ อ๋อ ที่ไปผ่านมาเมื่อ
อ่าหาสองวัน
อ๋อครับ
อ่าหาสองวัน
ๆ
แต่ไม่ใช่ว่าไปที่ผ่านมาที่ศึกษาดูงานไปประชุมที่เชียงใหม่เอ้ที่ไหนนะ
ไม่ไม่ใช่ ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ พี่ไปอันนั้นพี่ไปประเทศลาวอยู่
อ๋อ นี่อีกงานหนึ่ง อ๋อครับ
อืม วันนี้น้องโอที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดน่านของเราก็ได้ต้อนรับคณะอาจารย์นักศึกษาจากมหาวิทยาลัยเกียวโต
ๆอาครับ โอ้โฮ
บุนเกียว อีกทีนะ บุญบุนเกียวนะ
ครับ
อ่าญี่ปุ่น
จากประเทศญี่ปุ่นเลย
ประเทศญี่ปุ่น
โอ้โฮ ครับ
พร้อมนักศึกษานะคะมีทั้งหมดตอนนี้ก็วันวันนี้มาสิบคน
อืมเป็นนักศึกษาแพทย์เหรอครับ?
อ่าอ่ามนุษยวิทยา
อ๋อ
ปีสาม
ครับ
ทีนี้เขามาศึกษาดูงานที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดน่านอ่ามาดูงานเกี่ยวกับของเขาก็เน้นเรื่องของการดูแลของผู้สูงอายุ
อืม
แล้วก็การแพทย์แผนไทย
อืม
วันนี้คุณหมอชนินดีปินตารองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดน่านก็ได้พูดเป็นภาพรวมๆเขาก็อยากรู้เหมือนกันว่าสุขภาพคนจังหวัดน่านมันมีอะไรและอะไรคือปัญหา
ครับ อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าก็ประมาณนั้นนะแต่ขณะนี้น้องโอที่สาธารณสุข
อาๆ ครับ
ทุกๆแห่งที่เราถือว่าเป็นปัญหามากๆเลยทำให้มันเกิดให้มีอาการของโรคเกิดขึ้นก็คือเรื่องของพฤติกรรม
อืม
โรคไม่ติดต่อนั่นแหละจำได้ไหมสปอร์ตของเรา
พฤติกรรมการอยู่การกินอะไรต่าง
ใช่
ๆ
อ่า
พฤติกรรมแต่ละวันที่จะมีผลส่งต่อ
อืม ค่ะ
เอ่อ สุขภาพร่างกายใช่ไหมครับ
ใช่
อืมๆ
ทั้งการปฏิบัติงาน
อา
บางคนไม่ทำงานน่ะน้องโอ
ภาวะความเครียดอะไรต่างๆเล่น
แต่นั่งอยู่หน้าคอมอย่างเงี้ยเล่นเกมเล่นอะไรว่า
ดูทีวีตลอดทั้งวัน
เออไม่ได้สาระใช่
อะไรอย่างงี้
อันนี้มันก็จะทำให้มีภาวะของเรื่องของกล้ามเนื้อร่างกายส่วนประสาทมันจะเครียดนะ
เออ ครับ
ก็จะปวดบ่าตรงนี้จะแข็ง
ไม่ได้ คร
หนักมากเลยั
บๆ
นะอันนี้ก็จะคือ
ๆ อันนี้ก็เหมือนกับส่งผลต่อร่างกายเหมือนกันอืม
ใช่ต่อไปสายตาก็จะเริ่มพร่ามัวเสีย
อา ครับ
เล่นมากนั่งนานระบบขับถ่ายก็ไม่ด
คีรับ
อ่าที่เป็นพฤติกรรมที่ไม่ดี
อย่างงี้เป็นต้น
อาหารเคยทานปกติก็ไม่ทาน
อืม
จะทานอาหารก็กลัวเสียเวลาในการเล่นเกม
เออ
อืมก็กินอะไรก็ไม่รู้นิดๆหน่อยๆบ้างขนมกรุบกรอบบ้าง
ครับๆครับ
ก็เป็นสิ่งที่ไม่มีคุณค่าทางอาหารสักเท่าไหร่
นี่แหละคือโรคที่เกิดจากพฤติกรรมใช่ไหมครับโรคไม่ติดต่อ
ใช่จากพฤติกรรมโรคไม่ติดต่อ
อ้อ แต่ไปเกิดจากพฤติกรรม
ใช่พฤติกรรมแล้วก็โดยเฉพาะพฤติอ่า
อืม การรับประทานอาหารการกินด้วยใช่ไหมครับ?
ถูกต้องอันนี้พฤติกรรมในการทำงาน
ครับ ครับ
อย่างอย่างเราทำงานเราก็จะแนะนำเรื่องของการเคลื่อนไหวใช่ไหมน้องโออย่างน้องโออย่างเงี้ยนั่งตรงนี้บ้างอะไรบ้างเดินบ้างอะไรบ้างออกโน่นออกนี่
อืมนั่งให้ถูกท่าครับ ครับ ๆ
ก็ถือเป็นการขยับขับเคลื่อนร่างกายแต่สังเกตคนนั่งอยู่หน้าคอมหรือการเล่นเนี่ยมันจะทั้งวันมันจะอยู่แล้วก็จะเพ่งอย่างเต็มที่แล้วก็พยายามว่าจะเอายังไงให้มันชนะให้อะไรเงี้ยนะทะลุของเกม
ทั้งวัน อะไรอย่างงี้เป็นต้นครับ เออ ๆๆครับ อาๆครับ ครับ
แต่ถ้าเวลาเราอยู่หน้าคอมเรื่องของการทำงานมันก็ไม่ค่อยเครียดเหมือนการเล่นเท่าไหร่นะเล่นดูเหมือนจะสนุกนะ
อืม
แต่มันเพ่งเรื่องของการจะเอาชนะนี่สิทำเวลาอย่างเงี้ยมันก็เกิดภาวะความเครียดขึ้นอืมนะคะ
อืมอืม ๆ อ๋อ ใช่ว่าเล่นเกมจะทำให้ผ่อนคลายบางทีอาจทำให้ความเครียดได้เหมือนกัน
ไม่ไม่ไม่ผ่อนคลายได้เจอความเครียด
อืม เพราะฉะนั้น
แล้วพวกนี้เกมบางอย่างเป็นเกมที่รุนแรง
เอ่อ น้อง ๆ เด็ก ๆ ที่เล่น เพราะฉะนั้นผู้ปกครองก็ต้องคอยดูแลสอดส่องดูแลด้วย
ต้องคอยดูด้วย ค่ะแต่เราก็คงจะไม่ค่อยทันเด็กสักเท่าไหร่
อืม
พอเห็นเดินมาปุ๊บมันป๊อปแป๊บหน้าจอซะละ
<chuckles>
แล้ว
หมายถึง หมายถึงยุบลง ย่อลงอ๋อ
ใช่แล้วก็พ่อแม่พ่อแม่ซึ่งไม่เคยจับเรื่องของคอมพิวเตอร์เลยอย่างเงี้ย
ดูไม่ทัน อา ๆ
ไม่รู้ว่าจะอะไรยังไงเนี่ยมองไม่ออกก็คิดว่าอุ้ยลูกเก่งขยัน
อืม ครับ
อย่างเงี้ยประมาณแต่แล้วก็เรื่องของพฤติกรรมการทานอาหารน้องโอ
เออ ครับ
ก็เป็นเรื่องรองลงมานะ
เรื่องอาหารนี่รองจากพฤติกรรมเหรอครับ?
พฤติกรรมเหมือนกันเพราะว่าอาหารนี่ก็คือจริงๆแล้วอาหารทุกอย่างทุกชนิด
อืม ครับ
มีคุณประโยชน์เหมือนกัน
ครับ
นะแล้วก็ก็มีโทษมหันต์เหมือนกันอาหารไม่ใช่ว่าไม่มีคุณคุณทั้งนั้นแหละ
อืม ครับ
แต่ว่าทานยังไงทานให้พอดี
ครับ
อย่าเยอะเกินอย่ามากเกินแล้วอย่าเผ็ดอย่ามันอย่าเค็มไม่หวานไม่มันไม่เค็ม
อืม ไม่หวานไม่มันไม่เค็ม
ตามนโยบายเอ่อตามนโยบายในแพทย์สาธารณสุขว่าสามต้องหกไม่นะเนี่ยต้องอ่าอาหารครบหลักห้าหมู่
ไม่สูบและไม่ดื่ม <chuckles> สามต้อง หกไม่นะครับ อา ๆครับ ๆ ครับ
อ่าต้องออกกำลังกายต้องไม่เครียดอารมณ์ต้องดีนี่แหละฮะแล้วก็ไม่หวานไม่มันไม่เค็มไม่สูบไม่เสพไม่ดื่ม
ครับ อา อืม
นะเห็นไหมมัน
ครับ ๆ
มันก็เลยต้องต้องเขาเรียกว่าเป็นกระบวนเป็นวงจรหมดเลยนะมันไม่ให้เสียระบบทีนี้พอเข้ามาก็คุณหมอชนินดีเป็นตาหรือใครก็เรียกว่าคุณหมอโชติหมอโชติเนี่ยนะท่านจริงๆแล้วตำแหน่งตำแหน่งท่านก็เป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลบ้านหลวง
อืม ครับ อ๋อ ครับ
นะตอนนี้ก็มารักษาการ
เป็นรอง
ฝ่ายเวชกรรม
อ๋อครับ
นะเป็นรับผิดชอบฝ่ายเวชกรรมรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดน่านนะคะก็ได้บรรยายได้พูดคุยกันแลกเปลี่ยนกัน
ครับ ครับ อ๋อ ต้องเป็นบรรยายเป็นภาษาอังกฤษเลยหรือเปล่าครับ หรือว่าเขามีล่ามอะไรมาด้วยอ๋อ
อ่าก็ก็มีล่ามมาเหมือนกันอันไหนที่มันภาษาของอ่าศัพท์แพทย์มันก็จะทับศัพท์ไปอยู่แล้วนะคะค่อนข้างใช้ภาษาอังกฤษ
ครับ อ๋อๆครับๆ ครับ
อ่าก็จะมีล่ามญี่ปุ่นมาด้วยนะคะก็พูดภาษาอังกฤษให้ล่ามล่ามก็แปลเป็นภาษา
อืม ให้ ให้
ให้ให้ <laughs> ทีนี้โชคดีนะ
<chuckles> ให้ ครับ
อาจารย์ยูจิบาบา
อ๋อ ครับ
ท่านเคยมาศึกษาวิจัยไทยลื้อบ้านหนองบัว
อ๋อ เหรอครับ
อืมท่านมาตั้งท่านมาทำวิจัยตั้งแต่ปีสามสามแล้วแล้วก็ติดตามมาเรื่อยเรื่อยๆเลยทั้งนี้นักศึกษาที่มาศึกษาดูงานเนี่ยมาวันที่สองจะกลับวันที่ห้านะ
ครับ
แล้วก็พักที่หนองบัวอยู่โฮมสเตย์หมดเลยก็มามา
ก็เสียดายไม่ได้อยู่ดูเรือแข่ง
โอโอใช่ก็ก็นั่นแหละจริงๆแล้วก็เออถ้าไม่ติดโปรแกรมอะไรนี่เราก็จะดึงดึงเขาเข้ามาพูดคุยว่าโอ้นี่เหรอคนญี่ปุ่นทำไมสนใจเรื่องของสุขภาพในจังหวัดน่านคือจะเอาของจังหวัดน่านเนี่ยไปเป็นเป็นบางอย่างไปเป็นต้นฉบับของเขาเหมือนกัน
อืม ครับ ครับ เออ ครับ ครับ
เพราะว่าขณะนี้ทางที่ประเทศญี่ปุ่นก็ไม่ได้ดีอะไรมากมายแล้วนะหลายๆอย่างก็ก็ย่ำแย่พอสมควร
เรื่องสิ่งแวดล้อม เรื่องอะไรอย่างงี้เหรอครับอืม
ใช่ ค่ะแล้วก็ในส่วนที่เขาสนใจอีกประเด็นหนึ่งก็คือการนวดแผนไทย
การนวดแผนไทย
ก็เลยดัง
ดังนะ ของไทยของเราดังนะ
ก็เลยต้องพาไปดูงาน การแพทย์แผนไทยของโรงพยาบาลน่านก็ติดสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดน่าน
อืม ครับ
ก็น้องเขาก็ได้ให้ ความรู้สาธิตเลย เอานักศึกษาจับนักศึกษานั่งเลยอ่าเอานวดเลยเอานวดฝ่าเท้าอย่างเงี้ยแล้วก็ถามความรู้สึกเขา
<chuckles> นวดนวดเลยนวดให้เลย อาๆครับ อืม
เขารู้สึกอย่างไร พอหมอของเราเนี่ยเช็ดเท้าจับเท้าทำอะไรให้แบบไม่รังเกียจไม่อะไรเขารู้สึกเขาเขาเขาตกใจแล้วเขาปิตินะ
อ๋อ สุโก้ยมากเลย อย่างงี้เหรอ <chuckles>
เออเขารู้สึกเขาเขาตกใจว่า
เออ
จับอะไรของเขาแล้วก็ทำแบบทนุถนอมทำแบบใส่ใจอ่ะ
เออ ๆ ๆ เออ ๆ ประทับใจว่าอย่างงั้นนะอืม
อืม น่าประทับใจ
ครับ
เขาก็เลยได้ความรู้ตรงนี้ไปล่ามก็แปลไปพี่ชลีก็ช่วยช่วยพูดนะ
ครับ
อ่าช่วยบอกว่าเออมันมันศาสตร์เนี้ยอ่ามันมีความสำคัญอะไรยังไง
ครับ
ทำไมถึงต้องอ่าใช้นอกจากจะใช้เรื่องของการมือจับรูปกดแล้วทำไมต้องอาศัยเอาไม้มากดจุดด้วยเพราะอะไรยังไงอ่ะเพราะว่าเราต้องต้องอธิบายให้เขาเข้าใจว่าระหว่างฝ่าเท้าทั้งสองข้างเนี่ย
อืม อืม ครับ อืม
มันเป็นจุดศูนย์รวมของอวัยวะ
ศูนย์รวมประสาทใช่ไหมครับ?
ภายในร่างกาย
อ๋อ อ๋อ ๆ
เราต้องบอกเขาว่าถ้าหมอเขากดลงไปแต่ละจุดละจุดคุณเจ็บตรงไหนให้บอกมันจะบอกได้มันเหมือนมันทำนายไว้เลยว่าคุณจะมีภาวะของการเจ็บป่วยในเรื่องนั้นหรือบางทีเขาก็อาจจะป่วยแล้ว
อืม อืม อ๋อ
เงี้ยมีน้องที่น้องนักศึกษาอยู่ก็เขาจะจะไปกดนี่เขาจะเจ็บบริเวณที่จุดของกระเพาะอาหารกับลำไส้ใหญ่
ครับ อ้อ
อืมก็ก็ถามเขาบอกว่าเขามีการเจ็บปวดอะไรตรงนี้ไหมเขาก็บอกว่ามีบ้างแต่ไม่มากบอกว่าให้ระวังเลยเพราะว่ามันเป็นทั้งกระเพาะและก็ลำไส้ใหญ่
อืม อ๋อ
ก็เลยต้องบอกเขาก็เหมือนทำนายบอกเขานะ
อืม เป็นอีกศาสตร์ศาสตร์หนึ่งที่
อืม อีกศาสตร์หนึ่ง
ช่วยในเรื่องของการรักษาสุขภาพได้ดีเหมือนกันนะครับ
ค่ะ อืม
เป็นที่นิยมของชาวต่างชาติด้วย
แล้ว แล้วก็ใช่เขาเขามาแล้วมาดูได้อบได้นวดด้วยเนาะเขาก็รู้สึกสบายไม่ไม่ไม่มีฮะฮะมีมีมีประคบให้เขาก็รู้สึกแบบอยากทำเสื้อผ้าอย่างนั้นเขาไม่เปลี่ยนเอาขอเขาเขาขอหน่อยขอหน่อยแล้วเขาก็อยากว่ามันรู้สึกยังไง
อ๋อ หลังจากนวดแล้วยังมีอบ มีประคบด้วยเหรอครับ? อืม อืม อืมๆ อ๋อ
แล้วสบายยังไงเขาอยากคงจะเขาฉลาดนะฉลาดเลือกที่จะเรียนกับเราโดยที่ไม่ให้เรารู้สึกตัว
ครับ อืม
เขาก็จะอาศัยแบบว่าเออเขาเขามองธรรมดาเขาอืมเขามองธรรมดาก็เหมือนเป็นการประคบแต่เขาไม่รู้ไม่รู้ถึงเรื่องการลงน้ำหนักเนี่ย
ครูพักลักจำ อะไรอย่างเงี้ยเหรอ ครับ อ๋อ
นี่พี่สังเกตนะพอเป็นการลงน้ำหนักแล้วแล้วเขาจะพูดให้กันฟังเลยเออเขาเขาบอกความรู้สึกอ่ะ
<chuckles> อ๋อๆ
ให้เพื่อนๆเขาเขาฟังเลยนี่แสดงว่าเขาเขาอธิบายให้ฟังอีกทีหนึ่งว่าไอ้
ๆๆอ๋อ อืมๆแบบตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างอะไรอย่างงี้เออ
พอมันเป็นอย่างนี้ละมันรู้สึกยังไง ลงน้ำหนักยังไงประมาณนั้นนะ
อ๋อ
อ่าแล้วก็พี่ก็ทึ่งอีกอย่างหนึ่งผู้ที่ประสานมานี่เป็นใครรู้เปล่าน้องโอ
ทำไมครับ เป็นใครครับ?
เป็นพระ
พระ
พระคงศิลป์
ที่ญี่ปุ่นเนี่ยเหรอครับ หรือยังไงครับ?
ที่ไทย
อืม
ที่จังหวัดน่านพระคงศิลป์ภัทรา ภัทราวุโถวุโถเนาะ
ครับ
ผู้ประสานงานเป็นรองเจ้าอาวาสวัดหนองบัว
อืม แสดงว่าติดต่อกับท่านอาจารย์ที่เคยไปศึกษา
ก็ ตั้งแต่ปีสามสาม
ไทลื้อที่นั่น
ศึกษาและทำวิจัยร่วม
อา ๆๆ อ๋อ ทำวิจัยร่วมด้วย
ก็ทึ่งก็โอ้โหก็มันเป็น
ก็คือพา ท่าน ท่านพระครูก็เลยพามาดูงานที่สาธารณสุขด้วยใช่ไหมครับ?
ค่ะ ใช่ พี่ก็เลยถามว่าเออแล้วก็ญี่ปุ่นเนี่ยเขานับถือศาสนาอะไร
อืมๆ ครับ
เขานับถือศาสนาพุทธ
พุทธ
มหายาน
พุทธนิกายมหายานอ๋อ
อืม
ครับ
โอ้ก็ถึงไปกันได้ไง
อืม
นั่นนะอันนี้คือคือเรื่องที่มาเล่าเนาะว่าสาธารณสุขก็อ่าอยู่ๆก็ได้รับการประสานโทรศัพท์ด่วน
ครับ
เราไม่ปฏิเสธนะน้องโอ
อืม
ใครที่จะมาเนี่ยนโยบายในแพทย์สาธารณสุขจังหวัดน่านคุณหมอพิสิทธิ์ศรีประเสริฐเนี่ยอ่าไม่บางสิ่งบางอย่างไม่จำเป็นต้องมีหนังสือ
อืม โทรมาประสานงานในเบื้องต้น
นะคะแค่ประสานมาเจ้าหน้าที่เราต้องพร้อมที่จะรับ
ครับ ครับ
นะเพราะอะไรก็เพราะเพื่อการแลกเปลี่ยน
อืม
เขามาอย่างนี้อย่ามาคิดว่าเขาจะมาแอบจดแอบจำอะไรของเราอย่างเดียว
อืมครับ
ถ้าเขาได้อย่างนี้น้องโอคิดว่าเนี่ยนักศึกษามาสิบคนอาจารย์มาคณะอาจารย์มาอีก
ครับ
จังหวัดน่านสาธารณสุขจังหวัดน่านโดยเฉพาะจังหวัดน่านจะมีชื่อเสียงไปประเทศญี่ปุ่นไหม
ใช่ ใช่ ๆ
นี่ตัวแทนของ
เผื่อ ๆเขาจะกลับมาอีกเนาะอืม
ใช่นี่ตัวแทนของปีสามนะ
น้อง ๆ ปี สาม
อ่า
ครับ
ถามว่าเราให้การต้อนรับดีอะไรดีเนี่ยเขาคงต้องพูดทางดีกับเราใช่ไหม
ใช่ อย่างน้อยก็บอกคนในครอบครัวแล้วล่ะเนาะพูดถึงอะครับ
เออนั่นนะคะ นี่สาธารณสุขนี่พี่ก็ต้องขอบคุณผู้บริหารนะที่วิสัยทัศน์ท่านกว้างไกล
ครับ
อ่าไม่ต้องมาเป็นระบบอะไรมากมายและนึกถึงช่องทางการที่จะเผยแพร่เอาความรู้เอาเรื่องอะไรที่การแพทย์ของประเทศไทยในจังหวัดน่านของเราในการรักษาสองทางเลือกนะเขาก็จะเอาไปพูดคุยให้เรา
อืม ครับ อืม
แล้วก็คิดว่าวันโอกาสต่อไปข้างหน้าคงจะได้รับการตอบกลับอะไรดีๆเข้ามา
ครับ
อ่ะน้องโอวันนี้อย่างไรเนี่ยวันนี้รายการจริงๆแล้วรายการของเราวันนี้มีแขกนะ
<chuckles>
แต่แขกมาไม่ทันไม่ทันนี่ไม่แน่ใจจริงๆรูปภาพอะไรก็มีหมดก็จะ
น่าจะติดภารกิจนะครับอืม
ติดภารกิจนะก็ต้องต้องขออภัย
ทำงานจนวันสุดท้ายจริง ๆ <chuckles>
ใช่ต้องขออภัยท่านผู้ฟังท่านผู้ชมด้วยนะว่าเอ๊ะวันนี้ทำไมมาคุยเป้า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 อยู่อย่างเดียว
ครับ ตอนแรกเราเอ่อ ประสานกับทาง
ค่ะ
ผม ผมเรียกลุงยุทธนะ <chuckles> ลุงยุทธ
อ่าลุงยุทธใช่
คุณ ลุงยุทธ สวนวรรณนะครับ
สวนวัน
ก็เป็นเจ้าหน้าที่ของเราที่นี่ ซึ่งก็จะเกษียณอายุราชการเหมือนกันในปีนี้นะครับ
ค่ะ
ในเดือน
ค่ะ
สิ้นเดือนกันยานี้แหละนะครับ
อ่าฮะ ก็อ้าวถ้ามีภาพปล่อยหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวก็จะหาว่าโอ้ยเนี่ยนักจะ
คงจะติดภารกิจ <laughs>
คนจัดรายการนี่โม้หรือเปล่านะคะ
เออ ครับ
พี่ยุทธสวนวันเนี่ยเขาก็ถือว่าเป็นพี่เป็นน้องทำงานร่วมกับเราเนาะก็ทำแบบ
ใช่เป็นทีมด้วยกัน
ทีมทำแบบทุกรูปแบบเช่นกัน
ครับ
นะอ่านอกจากที่
จะไปที่ไหนนี่ต้องลุงยุทธเลย นะครับ ลุงยุทธเป็นคนพาไป
ใช่ ก็วันนี้ในรายการคุยท้ายข่าวของเราจริงๆก็อยากจะคือคือเชิญท่านเข้ามาพูดคุยในวันสุดท้ายของท่านแต่ท่านก็ขอทำงานจนถึงสุดท้ายของท่านจริงๆโอ้เนี่ยเนี่ยต้องชื่นชม
ครับ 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 อืม มี มีภารกิจหน้าที่เข้ามาจริง ๆ นะครับวันนี้
ชื่นชมนะคะก็เป็นพี่ยุทธ
ครับ
อ่าอยู่กับเรานี่น้องโอว่ากี่ปี
อ่า ในประวัติผมลองดูแล้ว ลุงยุทธบรรจุประมาณปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า
อืมสามสิบห้า
ตอนนี้ก็ห้าสิบเอ๊ยสาม
สี่สิบห้าห้าสิบห้ายี่สิบปี
เอ๊ยยี่สิบปียี่สิบ ปี
ยี่สิบปี
โอ้โฮ ยี่สิบ ปีนี่
อ่า
นานพอสมควรเหมือนกันนะครับ
อ่า
เดิมนี่ลุงยุทธดูในประวัตินะครับ
อ่า ค่ะ
บรรจุที่แรกที่ ที่ช่องแปดนะครับพี่หมอตอนนั้นช่องแปด
ช่องแปด โอ้
คืออะไร ผมไม่ทันแต่ช่องแปด
ทีวีช่องแปด
เออ ครับเป็นของกรมประชาสัมพันธ์นี่ใช่ไหมครับอ๋อ
โอ้เป็นบรรจุ กรมประชาสัมพันธ์อ่านะฮะอยู่ที่โน่น
อยู่ที่ช่องแปดก่อนเสร็จแล้วก็
ค่ะ โอ้อยากเห็นตอนอยู่ช่องแปดจังเลยเนาะภาพเราไม่มีนะคะ
<laughs> ครับ เมื่อปี
อืม
สองสอง มั้งครับ
ค่ะ
สองสอง อยู่ช่องแปด เสร็จแล้วก็ย้ายมาที่
อืม
สวทเชียงราย
ค่ะ
แล้วก็ย้ายมาที่ สวทน่าน จนถึงปัจจุบัน
อ่า กลับมาบ้านถิ่นบ้านถิ่นเกิด
ใช่แล้ว
พี่ยุทธนี่เป็นคนที่ไหนนะ
คน ตอนนี้ ตอนนี้อยู่ที่ท่าล้อครับแต่ว่า
ท่าเลาะ อ่าอยู่ท่าเลาะ
เอ่อ ในประวัติเหมือนกับอยู่ อยู่แถวเนี้ย ถนนมโนแถวเนี้ย <chuckles> อยู่แถวเนี้ย
เอออยู่ในเมือง
แถวนี้เลย ครับ
<laughs> นะก็ถึงถึงยังไงเราก็ถือว่าเป็นเป็นคนเก่าคนแก่
ครับ
อ่ายังไงในตำแหน่งนี้เราก็ถือว่าเป็นของข้าราชการนั่นแหละนะคะสุดท้ายวาระสุดท้ายทำตรงนี้อ่าหลายๆคนก็จะเห็นว่าเออไปกับผอ.อยู่ตลอดนะ
ครับ ครับ
นะก็เป็นมือเป็นเท้าให้ท่านผอ.เกรียงศักดิ์เจดีแปง
แต่งานอื่นๆก็ช่วยเหลือกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการไปปรับปรุงเสาอากาศของทางฝ่ายเทคนิคใช่ไหมครับ
นะคะ ค่ะ อืมฮึ
ลุงยุทธเองก็ขึ้น ไม่ใช่ขึ้นเสานะ ไปช่วยไปช่วยเหมื
เออช่วย
อนกับดึงอุปกรณ์อะไร เพราะเราต้องดึงอุปกรณ์ขึ้นบนเสาอะไรอย่างเงี้ย
อ่าแล้วก็เวลาเราออกถ่ายทอดข้างนอก
ออกถ่ายทอดก็ไป
ก็มีส่วนพี่ว่าบุคลา
โดยเฉพาะงานแข่งเรือด้วยนะอืม
อ่าพี่ว่าบุคลากรของสวทเนี่ยถ้าจะพูดแล้วใช้คุ้มนะ
<chuckles> เพราะว่าทุกคนต้อง
ทุกคนต้องเป็นงานหมด
เป็นทุกฝ่าย
เป็นทุกฝ่าย
ครับ ต้องช่วยเหลือกันได้ทุกๆฝ่าย
นะถึงไม่ได้ทำหน้าที่ตรงนี้โดยตรงแต่ก็ไปทำได้
ครับ อืม
ถึงไม่ใช่เทคนิคก็ไปช่วยเทคนิคทำได้
อาจจะยกของมั่งอะไรมั่งอะไรอย่างงี้ก็ว่ากันไป
ใช่ ถ้าไม่ใช่ฝ่ายข่าวแต่ก็ไปทำเรื่องข่าวได้
ได้ครับ
เออพี่ก็ก็ทึ่งเหมือนกันนะทึ่งในความสามารถที่ก็ก็แสดงว่าทุกคนนี่เรียนรู้เนาะหัดเรียนรู้ไปด้วยเพราะอยู่นี่ระบุคลากรมันน้อยจำเป็นต้องช่วยกันนะ
ครับ ครับ ครับ
ท่านออกไปแล้วท่านก็คงไปอยู่กับครอบครัวเลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน
อืม ลูกหลานกำลังน่ารักในช่วงนี้ <chuckles> ครับ
อืม กำลังน่ารักนะก็ ต้องอืมเอาก็ว่ายังไงดี
ต้องต้อง
อ่า
ต้องขอขอบคุณ ทางลุงยุทธด้วยนะครับเนาะ
ค่ะ
ที่เหมือนกับทุ่มเทให้กับการงาน
ค่ะ
ของสวทน่านของเรา หรือว่าของกรมประชาสัมพันธ์ด้วยดีตลอดมา
อ่า
ทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจเป็นอย่างดี
เห็น ว่าของของเรานี่ก็นะเป็นปกติที่เราเกิดนำหัวว่าการมาการอยู่ด้วยกันนี่มันไม่ใช่อยู่กันวันสองวันเดือนสองเดือนปีสองปีมันอยู่ด้วยกันอย่างยา
ครับ อืม แล้วก็ไม่ได้อยู่คนเดียวด้วย
วนานอ่า
อยู่กันเป็นทีม อยู่กันเป็นหมู่คณะ
ถึงจะลาจากไปครั้งนี้ถือว่ามันหมดวาระ
ครับ
ก็ผลัดเปลี่ยนกันเข้ามาอยู่
อืม
มันก็จำเป็นต้องมีการงานเลี้ยงกันบ้าง
ใช่ครับ
ไม่มากก็น้อยนะ
ครับ
อ่ามันเป็นขวัญและกำลังใจของสวทน่านเรานี่ไม่ทราบว่ากำหนดวันเมื่อไหร่
เอ่อ ถ้าไม่เปลี่ยนแปลงน่าจะวันที่ สิบแปด
อืม
กันยานะครับ
ค่ะแล้วจากนั้นก็จะมีของเขตของกรมนะทราบว่าอย่างนั้นเห็นว่าจะได้ไปรับรางวัลอะไรที่กรมด้วย
ใช่ ครับครับ
ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะก็พี่ยุทธก็คงจะไปออยู่กับลูกหลานครอบครัวอย่างมีความสุขในบั้นปลายชีวิต
แต่ยังไงสถานีของเราก็เปิดต้อนรับอยู่เสมอนะครับ แวะเวียนเข้ามาเยี่ยมเยียนกันได้
บอกบอกว่าถ้าเหงาถ้าเหงาก็มานั่งทำงานเออบางครั้งบางทีมาหัวหน้าเกรียงศักดิ์ <laughs> เออ
ใช่ ใช่ครับ อ่านหนังสือพิมพ์อะไรหลังตึกก็ได้ เรามีมุมสบาย มีมุมพักผ่อนให้อยู่แล้ว
เออพี่พี่รู้สึกว่าผอ.เกรียงศักดิ์
ครับ
เหงาเหงานะ คงถ้าจะไม่มีคู่ใจอ่ะ
<chuckles> เออ ครับ
อืมน่าจะเหงาเหงาเพราะว่าเออ
ก็จะไปกับท่านผอ. ตลอดไปประชุมนู่นนี่นั่นกันบ้าง
เออเพราะว่า ใช่
อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
เป็นเหมือนเพื่อนคู่ใจเหมือนกันนะอืมรู้ใจกันนะก็
ใช่ใช่ครับ
ดีใจด้วยละนะลุงยุทธนะดีใจที่จะได้อยู่กับครอบครัวเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานในบั้นปลายชีวิตอย่างมีความสุขและอบอุ่น
ครับ ๆ พักผ่อนด้วยนะครับครับ
อ่าพักผ่อนแล้วก็ยังไงก็แวะเวียนมาพูดคุยกับเราแต่ช่วงนี้ยังไม่ครบ
ๆ
อ่าสามสิบกันยา
ครับ
สามสิบกันยาจริงๆแล้วเขาจะต้องพักแล้วนะ
ครับ
อ่าพักละแต่เขาก็บอกว่าจะทำงานจนถึงวันสุดท้ายโอ้อันันี้ก็ถือว่าเป็นคุณงามความดีจริงๆ
อยากจะทำอืม คร บ ๆ ครับ
อ่ะนี่คือเรื่องของพี่ยุทธสวนวันวันหลังใครมาว่าเอ๊ะไปไหนไปไหนก็บอกได้เลยนะว่า
ครับ
หกสิบปีแล้วอ่าเกษียณอายุราชการแล้ว
<chuckles> แต่ยังดูหนุ่มอยู่เลย
ค่ะ
นะครับ
อ่ะก็ขอประชาสัมพันธ์เนาะอันนี้ตอนนี้ก็เรื่องเรื่องของพี่ยุทธก็จบไปนะคะเนาะก็ขออภัยด้วยเดี๋ยวก็ต้องมีโอกาสนะคะเราจัดงานเลี้ยงเราก็จะนำข่าวมาเสนอสิ่งดีๆเราอยากเรียนให้ท่านได้ทราบ
เรื่อง ครับ อา ครับ ๆ
ก็ขออนุโมทนาบุญกับพุทธศาสนิกชนทุกท่านนะคะ
ครับ
วัดป่าคอวังของเราช่วงนี้โบสถ์สร้างใหม่น้องโอศิษย์วัดศิษย์วัด
อ๋อสวยมาก
สวยมาก
สวยมาก
แต่ช่วงนี้เป็นช่วงที่กำลังปรับปรุงตกแต่งเพื่อให้มันมีความพร้อมมากกว่านี้
ครับ อืม ครับ
เมื่อวันที่สองวันอาทิตย์ที่ผ่านมาต้องขอบคุณทางจังหวัดนครสวรรค์ที่ได้มาถวายลูกนิมิตเก้าลูกและใบฎีกา
อ๋อ ครับ
นะคะโดยการประสานงานจากสารวัตรจำลองหนูอินนะคะต้องขอบคุณทางท่านกำนันทวัชชัยหานลำยองนะคะท่านพระครูนิสิตคุณาสารที่วัด ทับกฤษใต้พี่น้องชาวทับกฤษใต้อำเภอชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์นะคะที่ได้มาร่วมอนุโมทนาบุญเอาผ้าป่ามาให้ด้วย
โอ้ครับ ครับ
อืมใจบุญกันจริงๆนะแต่ว่าตอนนี้มีเรื่องมีเรื่องอ่าอยากจะเชิญชวนให้ท่านได้เข้าไปร่วมทำบุญในครั้งนี้คือเรากำลังสร้างกำแพงอุโบสถ
ครับ
ของหลังใหม่ตรงเนี้ยนะ
ครับ
อ่าแล้วก็ปูกระเบื้องทางเท้ารอบอุโบสถ
อืม
ปูหญ้าข้างในและรอบอุโบสถด้วยนะคะแล้วก็
ครับ
ภาพ
ปรับแต่งภูมิทัศน์ใช่ไหมครับ?
วาดภาพลายไทยน้ำทองในอุโบสถอันนี้ก็บอกไว้แจ้งความประสงค์หากท่านใดว่าจะร่วมไปยังไงก็ได้เราไม่ว่าแต่กำแพงนี่เราก็บอกว่าช่องละ
อ๋อ ครับ ภาพ
สองพันเก้าร้อย บาทปูกระเบื้องเม็ดละหกร้อยเก้าสิบเก้าบาทปลูกหญ้าสี่สิบเก้าบาทเม็ดละนะคะวาดภาพลายไทยน้ำทองในอุโบสถเลยเนี่ยเม็ดละ
อืม ครับ
หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท
อืม หรือจะ
เท่าไหร่ก็ได
แล้วแต่กำลังศรัทธาก็ได้
้ กำลังศรัทธาแล้วแต่กำลังของท่านนะคะสนใจก็ติดต่อที่วัดป่าคอวังนะน้องโอเป็นศิษย์ป่าก็ลองหน่อยกันแล้วกันเนาะ
อืม ครับ ครับ ครับ
ถ้าท่านใดที่อนุโมทนาบุญก็ขอให้ท่านได้ทำสีประการอายุวันนะสุขภละนะคะก็ย่อมเจริญแก่ผู้มีจิตศรัทธา
ครับ อืม
แล้วก็บอกงานบุญสีดำด้วยนะคะของแม่มารดาของท่านเจ้าคณะอำเภอเมืองน่าน
ครับ อ๋อครับ
เออเอ๊ะพี่เห็นน้องโอไอ้นี่อยู่นี่
อ่านข่าวนะครับ
อ่านข่าวนะคะก็เราในรายการคุยท้ายข่าวของเราก็ขอประชาสัมพันธ์หน่อยนึงว่าท่านใดที่รู้จักคุณแม่นวลแต่นวลจันทร์
ครับ ๆ
<laughs> แต่นามสกุลเนาะวังมิ่ง
อา ๆครับๆครับ
แต่ไม่ใช่มิ่งเมืองนะ อ่า
ๆ
ก็เป็นแม่นะเป็นมารดาของท่านพระครูสิริธรรมพานีเจ้าคณะอำเภอัเมืองน่านนะคะหรือเจ้าอาวาสวัดมิ่งเมืองตอนนี้ตั้งศพบำเพ็ญกุศลไว้ที่วัดมิ่งเมือง
คร บ ๆ อ๋อ อ๋อ ครับ ๆ
นะคะแล้วก็อีกกี่วันไม่รู้ที่จะเก็บศพรอพระราชทาน
อืม อืมครับ
ท่านใดที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาหรือรู้จักคุณแม่
เป็นผู้เคารพนับถือนะครับ
นะคะ
ก็ไป
ไปที่วัดมิ่งเมือง
ครับ
อืมอันนี้ก็บอกข่าวสีดำนะเขาถือเราถือว่าเป็นครูบาอาจารย์ของเราอ่ะน้องโออื่นๆมีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมครับ
ครับ ครับ อื่น ๆ ช่วงนี้มีข่าวพยากรณ์อากาศประกาศแจ้งเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยาครับ
อืม ใช่ว่า
อ่า ในหลายจังหวัดเลยในภาคเหนือของเราแต่ว่าน่าน
อืม
น่านไม่อยู่ในชื่อนั้นนะครับ
ค่ะ
ช่วงนี้ สี่ถึงหก กันยายน ระวังฝนตกหนัก
ค่ะ
น้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลาก
ค่ะ
มีหลัก ๆ ถ้าผมจำได้เหนือของเราก็มีแม่ฮ่องสอน มีแพร่ มีลำปาง อะไรตรงนี้แหละ แต่
ค่ะ
แต่ยังไม่มีชื่อน่านของเรา
อืม
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับในช่วงนี้ถ้ามีฝน
ค่ะ ไม่ระวังไม่ได้น้องโอ
เออ
อ่าเมื่อเมื่อสี่วันก่อนนี่เกิดเหตุเกิดที่อำเภอปัว
ครับ อืม
เราก็อ่านข่าวไปแล้วนะคะ
น้ำป่าไหลหลากเนี่ยเหรอครับ?
อ่าในตำบลตำบลอวน
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ครับ
บ้านเขตของพื้นที่อะไร
บ้าน
ชัยพัฒนา
บ้านไร่
อ่าฮะ
เฮ้ยครับ
นั่นแหละ
ๆ
อ่าแล้วก็เมื่อสองวันนี้ก็คือเกิดที่อำเภอท่าวังผาตำบลยมจอมพระ
ครับ อืม
นะคะแล้วก็ที่พื้นที่ของอำเภอบ่อเกลือ
ครับ
แสดงว่าฝนตกด้านโน้นก็หลายคนก็คุยกันนะว่าอุ้ยเห็นน้ำน่านมันเยอะแล้วบ้านเราฝนไม่ตกตกก็ตกน้อยแล้วก็หลายๆพื้นที่ดินสไลด์
ครับ
อ่านะคะก็บังเอิญประจวบกับที่ของกรมทรัพย์ธรณี
ทรัพยากรธรณี
อ่ามาอบรมเครือข่ายพอดี
มา ครับ
ก็ได้รับทราบและได้รู้ปัญหาจริงๆไปด้วยในตรงนั้นนะคะก็ขอให้ทุกท่านระมัดระวังกันแล้วกัน
อืม เฝ้าระวังในช่วงนี้ด้วยก็แล้วกันนะครับ
ค่ะ ก็อย่าประมาท
ใช่
ค่ะคอยฟังกรมอุตุนิยมหรือทางสถานีวิทยุแจ้งข่าวสาร
ครับ
นะคะเพราะว่าช่วงนี้ถ้าฝนมาน้ำน้ำมานี่มาแน่นอนเพราะว่าดินนี่มันไม่ไม่สามารถจะซับน้ำได้แล้ว
อืม ครับครับ
นะมันก็มันก็ระบาย
โดยเฉพาะในหมู่บ้านที่ อยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยต่างๆ ใกล้เชิงเขา
ค่ะ เชิงเขา
ใกล้พื้นที่น้ำเคยท่วมฉับพลันอะไรต่างๆนะครับ
อืม ค่ะ
ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษด้วยก็แล้วกันในช่วงนี้
อ่าฮะ ค่ะก็
โดยเฉพาะ สี่ถึงหก กันยายนนี้
ค่ะ
ครับ
นะคะก็จะต้องวันพรุ่งนี้โอ้ทุกวันพุธขออภัยด้วยวันนี้วันพรุ่งนี้นี่จำไม่ได้ว่ากาชาดเหล่ากาชาดจังหวัดน่านรับบริจาคเลือดที่ไหนนะ
วันพรุ่งนี้ อ๋อ
ก็ท่านใดนะคะที่มีความประสงค์อยากจะบริจาคเลือดนะคะ
ครับ
ก็ต้องประชาสัมพันธ์เป็นภาพรวมแหละทุกวันพุธเหล่ากาชาดจังหวัดน่านสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดน่านโดยโรงพยาบาลน่าน
ครับ
ก็จะออกไปรับบริจาคโลหิต
อืม
ในพื้นที่ทุกวันพุธก็ครึ่งวัน
ครับ
นะคะก็อยากให้ท่านเตรียมความพร้อมว่าหนึ่งอย่างจะบริจาคพรุ่งนี้คืนนี้ต้องนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ
ครับ
อย่าดื่มสุราเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะเช้ามาก็ต้องทานอาหารเช้าก่อนหลายคนมักจะไปเป็นลมน้องโอ
ครับ อืม เพราะว่าไม่ทานอาหารเช้าแล้วไปบริจาคเลือด
ไปทานอาหารเช้าเหมือนน้องๆนักเรียนนักศึกษาน่ะอืมเหมือนวันนั้นเอาพูดตรงๆไปศรีสวัสดิ์ไปศรีน่านทุกที่อะฮะมีหมดก็ต้องถามหนึ่งถามว่าลูกนอนกี่ชั่วโมงนอนน้อยสองไม่ค่อยทานอาหารเช้ากัน
อ๋อ อืม
ต้องเราจะให้คนอื่น
เขาก็ต้องดูตัวเองด้วยอืม
ต้องเซฟตัวเองด้วยค่ะฉะนั้นก็ต้องขอบอกไว้เลยนะคะว่าคืนนี้ท่านนอนพักผ่อนให้เพียงพอ
ครับ
นะคะแล้วก็อย่าดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แล้วพรุ่งนี้เช้าต้องทานข้าวเป็นปกตินะคะแล้วก็ไปบริจาคเลือดก่อนจะบริจาคเลือดเนี่ยเขาบอกว่าต้องดื่มน้ำสัก
ครับ อืม
สองสาม แก้วเพื่อชดเชยให้มันสดชื่นเลือดจะได้ไม่เหนียวตัวเลือดเอ่อเลือดจะได้ไม่เหนียวไม่หนืด
อืม ครับ ครับ อา
นะมันก็จะทำให้การไหลเวียนของเลือดสภาวะอื่นๆเป็นปกติจะได้ไม่เป็นลม
ๆครับแล้วพอบริจาคเสร็จก็ควรจะนอนพักสักแป๊บหนึ่ง
นะคะ อ่าฮะก็อ่าหลังจากนั้นเราก็แม่แม่กาชาดก็จะมีน้ำหวานมีนมมีของว่างให้ก็บอกข่าวสารไปก็แล้วกันนะคะท่านใดที่สนใจทุกวันพุธก็ฟังข่าวสารเราอีกทีนึง
ครับ อา ครับ ครับ หรือในทุก ๆ วันก็สามารถไปบริจาคกันได้ที่ธนาคารเลือด
ไปบริจาคที่โรงพยาบาลได้
อืม
ค่ะไม่มีวันหยุดราชการ
ครับ อาจจะเป็นโรงพยาบาลทุก ๆ แห่งได้เลยใช่ไหมครับ?
มาที่โรงพยาบาลน่านใช่ไหมคะเพราะว่ามันจะต้องมีระบบของการเก็บ
อ๋อโรงพยาบาลน่านที่ธนาคารเลือด อ๋อ
ใช้ความเย็นใช้อะไรค่ะ
ครับๆอืม
นะคะมาที่โรงพยาบาลน่านก่อนนะคะ อันนี้ก็บอกบุญเนาะบุญอย่างอื่นทำกันอยู่แล้วนะคะแต่ว่าบุญในใช้เรื่องอวัยวะหรือน้ำเลือดในร่างกายของเราเนี่ยไปช่วยชีวิตผู้อื่นนี่ก็ถือว่ามันเป็นมหา
ครับ ได้บุญได้กุศลเยอะ
มหากุศลของบุญอย่างยิ่งค่ะ
ครับ ครับ วันนี้เวลาหมดแล้วครับ พบกับรายการคุยท้ายข่าวเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันพุธนะ